กล้าไม้นะครับที่มาจากการเพาะเมล็ดนะครับ วางลงไปแบบนี้เลยนะครับ แนะนำวิธีปลูกกล้าไม้นะครับที่มาจากการเพาะเมล็ดนะครับ มันจะมาแบบนี้แหละนะครับ อันนี้ที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์กล้าเขาแจกนะครับ เขาแจกตามโครงการนี่แหละ เราก็ไปรับแจกมานะครับ นั้นก็รับแจกเข้ามาแล้วก็มาปลูกนะครับ กล้าก็ได้มาฟรี เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาปลูกนะครับ การปลูกแบบนี้ผมจะไม่แกะถุงนะครับ แต่จะปาดก้นถุงออกแล้ววางลงไปแบบนี้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้ดินเก่ามันแตกนะครับ อันนี้แล้วไอ้ถุงพลาสติกที่ครอบอยู่มันจะไปไหนครับ มันก็จะอยู่กับต้นไม้นี่แหละ มันก็จะละลายไปนะครับ ใช้เวลากี่พันปีไม่รู้นะครับ ใครรู้ก็บอกหน่อยครับ <laughs> แต่มันก็อยู่ตรงนี้ของมันนั่นแหละนะครับ มันก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับ เพราะว่าถ้าเราแกะออกก็ได้แหละ แต่เราไม่แกะนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องมีดินใหม่เยอะนะครับ โอกาสรอดมันจะสูงกว่าหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ใครมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็เม้นบอกมาแล้วกันนะครับ ง่ายๆแบบนี้นะครับ ขุดหลุม ขุดหลุมก็ไม่ต้องขุดอะไรเยอะนะครับ พรวนดินขึ้นมาแบบนี้เฉย โกยๆขึ้นมาแล้วก็ตัดก้นแบบนี้นะครับ แล้วก็วางลงไปเลยนะครับ วางลงไปเลย ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนนะครับ พฤษภาเริ่มต้นฝนนั่นแหละนะครับ เราก็ทำแค่นี้แหละนะครับ ถามว่ามันจะอยู่รอดปลอดภัยไหม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เสร็จแล้วพอแล้วนะครับ รากมันมีรากแก้วนะ มันเนื่องจากเพาะเมล็ด รากมันจะแทงลงไปข้างล่าง รากแก้วมันนะครับ พอรากแก้วมันถึงดินปุ๊บ เดี๋ยวรากแขนงรากฝอยของมันจัดการของมันเองแหละนะครับ ถ้าจะให้ดีเดี๋ยวเราก็มาถอดถุงออกก็ได้นะครับ พอมันติดสัก น่าจะประมาณสักเดือน 2 เดือนเนี่ย ฝนมาดีๆ เราก็มาถอดถุงออกก็ได้นะครับ เสร็จแล้วปลูกต้นไม้ง่ายๆแบบนี้อีก 30 ปี มาดูว่ามันตัวได้ใช้ประโยชน์ไหมนะครับ พยุง พยุงนะครับ ต้นละล้าน 30 ปีเจอกันครับ